มัน
บังคุย
หมดไปมาละ ไม่ตายได้ไงวะ ไอ้ลูเคียพยายามบ้าคอมโบแต่แพ้ไอ้กิโกะล่างของโลกนรกไอ้เหี้ย นี่ไง
เฮ้ยมันเอาว่ะ
เปิดตีวะ
ไอ้แข็งกูโดนมาผมมาดิ เฮ้ยกูโดนแข็งมาจริงเดินโดนแข็งกูยังและแข็งโคตรแรงเลย ไอ้กอม
ไอ้เหี้ยกูเห็นมันบินมันบินเล่นอยู่อะกูไม่รู้ใคร เดินเข้ามาใกล้กูแล้วก็ปล่อย อะ ได้ยังไงวะ เกลียดไอบีเองเลยว่ะพี่ก๊อกกับเอ็มวันแม่งแบบสวนทางกันที่ไหน แตกแล้วแม่งแพ้เลย เบิร์นิ่งฟอเรส เหี้ยมาดีเจทีไอ้สัตว์ห้าวมึงอะ ห้าวมึงอะ ไอ้เหี้ยห้าวพวกมึงอะตาย ไอ้บล็อกพวกมึงตายหมดอะ กดกันไม่ได้เลย มาดิ ดึงมาดิท่านี่มึงถนัดอะปล่อยมา
ฮิวฮิวฮิว
ปล่อยไป ยืนเดินเดินเข้ามาใกล้เอาปล่อยชินหลาใส่กู มันเป็นสกาย ทำไมมันเรียกชื่อมึงวะมิสเตอร์ไวท์
กูเรียกเป็นเหี้ย
เกมแม่งกากแบบกากไอบีเออะ มาดิเฮีย อะไรไงเล่นบล็อกเดียวไปอย่างนี้แหละรอแต่สวนไงเฮียตาย หมองตายชนะ
เย้กูตายแล้วเนี่ยแม่ง
แม่งแบบเราออกก่อนไหมแล้วไปดูผลงานกันไหมเบื่อไปไอ้เหี้ย
เออไปแม่งพอแล้ว